นี่นะคะ มอไซค์จอดเลยเส้นไหมเห็นไหมเขาก็แบบจอดเป็นช่องแล้วดูดิรถนี่เขาจอดไม่เลยเลยนะหมวกกันน็อกก็วางอย่างนี้เลยเหรอเอาจริงดิของกินนะเยอะมากๆเลยนะ ก็จะเป็นร้าน sex toy นะค่อนข้างว้าวเลยแหละว้าวนี่นะคะบรรยากาศของสนามบินนะคะก็จะเป็นแบบว่าทางเดินนะก็เดินตรงๆยาวๆไปเลยโอ้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยสนามบินที่เนี่ยหรูหราเอาการนะคะหรูหราเอาการนะอันนี้ดูแค่ตรงนี้เนาะ ยังไม่กล้าตัดสินว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าน่าจะดีอ่ะ ณชาก็มาครั้งแรกด้วยนะต้องบอกก่อน คือไปประเทศนู้นประเทศนี้แต่ว่าไต้หวันไม่เคยมานะคะ หลายคนก็จะแบบโหอะไรวะณชาเฮ้ยไต้หวันใครๆเขาก็มากันใช่ค่ะ ไต้หวันใครๆก็มากันแต่ว่าณชาไปประเทศที่เขาไม่ไปกัน ก่อนไปเก็บประเทศแบบ แปลกๆก่อนไง นิดๆหน่อยๆแล้วก็ แวะวนมาไต้หวันนะคะจุดนี้นะคะก็จะเป็น duty free นะคะอ๋อนี่นะคะเป็นช่องที่แบบสำหรับคนต่อเครื่องไปอีกนะคะนี่นะภายในสนามบินก็ประมาณนี้นะคะว้ายตรงนั้นเข้าตม.แล้วแหละเดี๋ยวณชาขอเข้าตม.ก่อนนะ
A few minutes later.
เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะได้เข้าตม.ออกจากตม.แล้วนะออกจากตม.แล้ว เราก็มาดูสายพานตัวเองก่อนว่าอยู่ไหนสายพานที่6นะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยค่ะลองดูสิโอ้โหดูดิ คนเยอะมากนะคะต้องบอกเลยว่าไต้หวันเนี่ยก็เป็นประเทศท่องเที่ยวที่พูดเลยว่าคนไทยก็มากันเยอะแบบเยอะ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 เพื่อนๆนะชาก็มากันเยอะนะคะไทเปใช้ภาษาจีน เสียเสีย นี่เหา นี่หาว เสียเสีย เนี่ยแหละก็แบบพูดภาษาจีนเนาะแล้วก็ค่าเงินของเขาเนี่ยถ้านับง่ายๆก็คือพอๆกับบ้านเรานะคือต้องบอกเลยว่าเป็นประเทศที่คนมาเที่ยวก็เยอะมากนะคะณชาก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีดีอะไรขนาดนั้นใช่ไหม อยากรู้ว่าไต้หวันเนี่ยมีอะไรให้น่าเที่ยวนะคะ แต่ว่าณชาก็จองแค่แป๊บเดียวเพราะว่า ต้องบินกลับไป ทำงานต่อนะคะเอากระเป๋ามาเร็วมากดูสิ นี่นะ business เนี่ยกระเป๋าจะมาไวมากโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเก็บกระเป๋ากันก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟเข้าเมืองสำหรับตม.ที่ไต้หวันนะคะเขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะคะแต่ว่าณชาก็เตรียมเอกสารทุกรอบนะเอกสารว่าเราจะพักที่ไหนกี่คืนอะไรยังไงก็อย่าละเลยที่จะเตรียมเอกสารนะคะเพราะบางทีเจ้าหน้าที่ตม.บางท่านก็อาจจะเข้มก็ได้แล้วแต่เนาะแล้วแต่คือในเรื่องของการเข้าตม.เนี่ย จะง่ายจะยากเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบอะตัวเราละหนึ่งนะในเรื่องของหน้าที่การงานบาบาบาทั้งพาสปอร์ตที่แบบตาประทับแบบแน่นๆเต็มๆเข้าออกตามเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีประวัติว่าโอ้โหหนีไปอยู่หลายวันเป็นเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็โอเคแล้วนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของว่าเราบินมาจากประเทศอะไรด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะก็อาจจะแบบว่าแบบมาจากประเทศไหนหรืออะไรแบบเนี้ยบินมาจากญี่ปุ่นหรือถ้าคุณบินมาจากอเมริกาหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมหรือว่าบินมาจากสายการบินไหน low cost full service หรือชั้นแบบไหนอะไรยังไงมันหลายแบบหลายอย่างหลายองค์ประกอบนะคะท้ายสุดนะถ้าไม่มีประวัติอะไรแล้วเราต้องการมาเที่ยวจริงๆอะยังไงตม.ให้เข้าอยู่แล้วล่ะค่ะว้ายดูก่อนดู ดูน้องหมาเนี่ยน่ารักมากเลยเห็นน้องเขาดมนะคะเนี่ยดูดิคือเขาเช็คนะเนี่ยเขาเช็คนะเนี่ยดูดิ น้องหมาสนามบินนะคะน่ารักมากลาบราดอร์แน่ๆเลยเนี่ย น้องจะดมนะคะดมหาของสิ่งแปลกปลอมนะคะ แล้วน้องจมูกไวมากเลยนะอุ้ยน่ารักตัวขาวจั๊วเลยนะคะโอ้ยสติหลุดเลยค่ะ Natcha เป็นคนชอบน้องหมามากเป็น dog lover คือแบบเห็นน้องหมาไม่ได้แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องของศุลกากรนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย Natcha ก็ได้แบบว่าเอาแบบกระเป๋าเนาะเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะเขาก็ตรวจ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 ใหญ่หมดเลยอะแล้วป้ายเขาเตือนเลยนะว่าห้ามเอาอาหารสดพวกผักพวก ผลไม้เนื้อสดหรืออะไรพวกนี้นะคะน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยมีด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยถูกปรับนะคะประมาณ 30,000 บาทกว่าๆเลยนะแล้วก็น้องหมาถ้าเกิดว่าพบเจอเขาจะซ่อนยังไงวะน้องหมาเนี่ยแต่ถ้าหากคุณไม่สำแดงเนี่ยโดน 200,000 นะคะ 200,000 กว่าบาทนะนี่คือแบบค่าปรับโหดมากและที่สำคัญคือ Natcha ก็โดนค้นด้วยนะแต่ว่า Natcha เนี่ยเอาเป็นอาหารอวกาศมาซึ่งมันไม่ใช่อาหารสดเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยโอเคตอนแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาอาหารสดหรืออะไรเข้ามานะสุดท้ายก็ผ่านมาได้ happy นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมเข้าเมืองกันเลยเนาะนี่นะคะแถวในโซนของสายพานกระเป๋านะคะก็จะมีร้านขายซิมอยู่ตรงนี้นะก็แวะซื้อได้เลยนะคะนี่นะราคาก็ตามนี้เลยนะ3วัน300นะคะ ประมาณ300กว่าบาทนะคะ นี่นะเราก็เลือกเลยว่าเราจะอยู่กี่วันอะไรแบบไหนยังไงนะคะนี่คือจะเป็นข้อมูลของซิมการ์ดทั้งหมดนะแล้วก็ Natcha ก็ซื้อ Easy Card มาด้วยนะสำหรับนั่ง MRT หรือว่าใดๆนะคะก็ซื้อไว้เลยนะ100นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเติมเงินกันนะก็จัดการให้ครบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เที่ยวกันต่อ โอเคตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้วนะคะ เข้าที่ประเทศไต้หวันอย่างเป็นทางการแล้วจ้ะนี่นะคะดูบรรยากาศรอบๆนะโอ้สนามบินก็สวยดีนะก็โอเคนี่มีบูธนี่ด้วยแท็กซี่ถ้านั่งแท็กซี่ก็ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ Mobile Network นี่ซิมข้างนอกก็มีนะจริงๆ ไม่ต้องซื้อข้างในก็ได้แต่ว่า Natcha รีบซื้อไง แล้วก็มีร้านอาหารตรงนู้นด้วยอะไรด้วยก็ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นเถาหยวน Airport ป้ายก็สวยดีนะ สวัสดีคือนี่ห่าวขอบคุณก็เสียเสีย นะคะ Natcha ก็รู้แค่นี้แหละ <laughs> นี่นะคะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรบูธไต้หวัน The Lucky Land ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราลงทะเบียนเนี่ยก็ลุ้นรับนะ 5,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะมาลุ้นกันได้นะคะเผื่อแบบโชคดีได้เงินมากินขนมเล่นนะคะแต่เงื่อนไขคือคุณต้องอยู่3วันขั้นต่ำนะคะที่ไต้หวันนะ3วันขึ้นไปนะคะเราก็เดินเข้ามาเลยนะคะก็จะเป็น Ticket Machine นะคะโอ้เป็นแบบนี้เลยโอ้เหมือนญี่ปุ่นอยู่นะเนี่ยโอ้มีภาษาไทยด้วยค่ะเลิศมากนี่นะมีภาษาไทยด้วยแล้วก็ หยอดเงินเข้าไปนะคะเราเลือกสถานีที่เราอยากจะไปนะคะแล้วเราก็ ให้ระบบเนี่ยเขาคำนวณเงิน แล้วเราก็ใส่บัตรใส่เงินตามนี้เลยนะเอาละค่ะต้องคอมเมนต์นิดนึงนะสำหรับตู้นะคะ แอบผิดหวังอยู่นิดนึงนะคะว่าตู้เติมเงินบัตรอะบัตร MRT เนี่ยบัตรพวกเนี้ยเนี่ย คือไม่มีทอนนะคะ คุณหยอดแบงค์ไหนคุณก็ต้องเติมจำนวนนั้นนะคะ และตู้นี้นะคะก็ยังไม่ได้สามารถซื้อได้เพราะเขารับแค่แบงค์100 กับ 200 นะคะ ตอนแรกก็แอบว้าวนะเห็นดีไซน์ตู้แล้วแบบเฮ้ย ดูง่ายดูอะไร แต่ว่าคือแบงค์ใหญ่ก็ไม่รับตู้ก็ไม่มีเงินทอนโอ้โห สู้ญี่ปุ่นไม่ได้เลยอันนี้ขอโทษนะ อันนี้คือพูดแบบคอมเมนต์ตรงๆเลยอะนะคือญี่ปุ่นอะเขามีทอนเว้ย ทอนเป็นเหรียญทอนเป็นแบงค์อะไรอย่างเงี้ยคือ สู้ไม่ได้เลย เรามาซื้อตั๋วตรงนี้แทนนะคะ ตั๋วนะคะ ก็แบบนี้นะก็ feel ก็ MRT อะเวลาแลกมันก็จะได้เหรียญหน้าตาแบบนี้เนาะของเรามันจะเป็นสีดำใช่ปะเออ นี่เป็นสีม่วงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาของ MRT ไต้หวันนะคะ ในสนามบินเนาะจากสนามบินนี่นะคะ จะมีอยู่ 2 แบบนะ ก็คือแบบ Express แล้วก็แบบ Commuter นะคะ เราเลือกแบบ Express เนาะ Express มันก็จะเป็นเหรียญสีม่วงแบบนี้นะ ราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะนะไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีแต่แบงค์ใหญ่ไม่สามารถหยอดซื้อที่หน้าตู้ได้ แล้วก็ตู้ก็ไม่มีเงินทอนก็มาซื้อข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ แต่แค่แบบเพื่อความรวดเร็วไงนึกออกไหมถ้าเกิดว่าระบบเนี่ยเขามีทอน แล้วก็แบบรับแบงค์ได้ทุกใบเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้นะคะ อีกนิดเดียวถ้ามีก็perfect เลย ตอนนี้นะคะเราก็ลงรถไฟแล้วนะ นั่งก็แอบนานอยู่เพราะว่านัชชาก็นั่งมาสู่สถานีเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของสถานีไทเป Main Station ก็จะเป็น feel นี้เลยนะคะ นึกถึงสิงคโปร์เลยนะ คือเหมือนมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือแผนที่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าโรงแรมเราอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจองไว้ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลยนะ นี่นะคะก็มีเจ้าหน้าที่แบบมา บอกทาง โอเค เขาบอกทางนะคะ Thank you thank you น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบเขาเห็นเราแบบว่า ด้อมๆมองๆตรงแผนที่นะคะ ไม่รู้ว่าไปทิศไหน เพราะว่าดูใน map ดูใน Google Map แล้วมันแบบมัน งงๆนิดนึงนะ เขาก็เลยบอกทางให้ว่าให้มาทางนี้นะคะ ตอนนี้นะคะออกมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะฝนตกเนาะนาชาเดินออกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวกล้องพัง แต่ว่าให้ดูแบบให้ดูบรรยากาศก่อนรอบๆนะคะ แอบเหมือนญี่ปุ่นอยู่นะ ดูถนนดูรถลาดู feel ในการแบบตกแต่งตามตึกตามอาคารต่างๆนะคะมิน่าล่ะทำไมคนไทยถึงมาเที่ยวไต้หวันกันเยอะนะคะ มัน feeling เหมือนญี่ปุ่นเลยนะในเมืองอะเอาละค่ะนัชชาก็เดินลงมาที่ใต้ดินนะคะ อีกช่องหนึ่งคือ ถ่ายต่อเนื่องไม่ได้นะเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะคือเราจะต้องข้ามฝั่งไปเนาะนี่ก็คือจะเป็นแบบเมืองใต้ถนนเลยนะดูดิมีร้านเสื้อผ้ามีแฟชั่นแบบ blah เนี่ยราคาเสื้อผ้าก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะ1ดอลลาร์ไต้หวันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 บาทไทยนะคะคือราคามันจะค่อนข้างแบบเหลื่อมๆนิดหน่อยน่าจะช่วงค่าเงินด้วยแต่ว่าเอาแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือถ้าคุณเห็นแบบตัวเลขหรืออะไรเงี้ยก็คือประมาณแบบนิดนึงนิดนึงเฮ้ย อุ้ย นี่ค่ะกาชาปองมีของการแคปเตอร์ซากุระด้วยเคยจับแล้วได้แล้วอันเนี้ย ราคาต่อกาชาปองก็อยู่ที่ประมาณ100ดอลลาร์ไต้หวันนะ ก็100 กว่าบาทอะแหละนิดๆหน่อยๆนี่นะคะไต้หวันนี่ก็เป็นเมืองที่แบบของกินเยอะนะคะนี่มีของกินด้วยนะของกินหาง่ายมากบอกเลยเดินมาก็เจอเลยค่อนข้างว้าวเลยแหละ เพราะว่าแบบ ใต้ถนนนะเขามีแบบ เป็นห้างเลยอะเป็นย่านขายของเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ขึ้นมาตรงล็อบบี้นะคะก็จะเจอกับสวนสนุก เฮ้ยโรงแรมอะไรเนี่ยทำไมน่ารักขนาดนี้ โอ้มี soft serve นะคะเป็นรถเหมือน food truck ยังไงอย่างนั้น โอ้โหแฟนตาซีสุดๆนะคะล็อบบี้ ข้างล่างมันดูเหมือนแบบตึกเก่าๆเนาะแต่พอเข้ามานี่คืออลังการเวอร์ทาดามาแล้วนะคะห้องนะคะ นี่โอ้ คือห้องสวยใช้ได้เลยนะคืนละ 6,000 นะก็จะมีโต๊ะนะแล้วก็ใต้โต๊ะจะมีตู้เย็นเตียงสบายๆมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่นะ ตู้เซฟอยู่ข้างล่างโอเคต้องมีแหละตู้เซฟเป็นมาตรฐานแต่ตู้เล็กไปนิดนึงนะ แล้วก็มีโทรศัพท์อยู่โอ้ที่ชาร์จแบตอยู่หัวเตียงสวรรค์เลยค่ะนี่นะคะ ดูดีออกไปแล้วมีวิวแบบวิวเป็นวิวเมืองเลยค่ะโอ้โห แม่เจ้าสวยเลยขนาดนี้หูดีอ่ะอันนี้ดีมากมาที่ห้องน้ำกันบ้างมีแก้ว2ใบนะคะแล้วก็นี่นะอุปกรณ์บลาบลาบลา ก็จะมี ที่โกน หนวดแปรงสีฟัน แชมพูก็มีนะคะเป็นห้องอาบน้ำเป็นตู้กระจกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ วิวที่ห้องน้ำค่ะโอ้โหห้องนอนยังไม่สะใจใช่ไหมคะ ดูห้องที่ห้องน้ำไปเลยนี่โอ้โห นี่นะอันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะคะโอ้โหวิวสวยมากค่ะ โอ้วิวดีมากเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปอ๋อแล้วก็ห้องน้ำนะคะนี่ส้วมมีที่กดด้วยนะคะเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะโอ้แล้วที่กระจกเขาก็จะมีแบบปรับอะไรเนี่ยมีบอกอุณหภูมิแบบเห็นไหมแบบไล่ฟงไล่ฟังมีบลูทูธฟังเพลงได้ด้วยหรอหรือยังไงโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยฉันก็โอเคหน่อย 6,000 พอจะรู้สึกว่า ยังพอแบบมีวิวสวยๆแล้วก็ที่ชาร์จแบตหัวเตียงอ่ะทั้งคืนเลยวันนี้นี่นะคะตอนนี้เราก็แวะมา survey เล่นๆนะคะตอนกลางคืนนะนี่นะคะโอ้โหดูป้ายรถเมล์ไต้หวันซะก่อนคุณ เป็นแบบนี่โอ้โหเป็นไฟ ป้ายไฟเลยนะคะเขาก็จะบอกรอบรถเมล์ว่าเนี่ยมากี่โมงกี่โมงนะเป็นภาษาจีนนะคะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวดูเห็นไหมเนี่ยบอกรอบบอกอะไรเห็นไหม ล้ำสุดๆนะคะมีที่นั่งรอตรงนี้ด้วยฟุตบาทเขาค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็เดินง่ายไม่พังไม่ผุพังนี่นะคะแสงสีตะการตาสุดๆรถขยะนะคะกลิ่นโชยมาเลยนะ เนี่ยนะคะไฟข้ามของเขานะคะก็จะเป็นแบบบอกวินาทีด้วยนะไม่ต้องมานั่งลุ้นใจหายใจคว่ำแล้วปล่อยทีนี้ปล่อยเป็นนาทีเลยนะนี่นะคะมอไซค์จอดเลยเส้นไหม ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะว่าเลยหรือเปล่าแล้วของไทยนะ โอ้ยเหยียบทางม้าลายเกยไปนู่นแล้วก็ไม่รู้จะรีบไปไหนกันนะคะประเทศไทยอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะจะมาว่ามาด่าว่าอะไรนี่คุณณัชชา โอ้ยประเทศไทยมันก็อย่างนี้รับไม่ได้ก็ออกไป มันใช่ไหมคะคุณกฎจราจรมันก็ควรจะต้องวิ่งตามกฎจราจรคือคุณเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถใดๆก็ตามแต่ควรจอดหลังเส้นเห็นไหมเขาก็แบบจอดเป็นช่องแล้วดูดิรถนี่เขาจอดไม่เลยเลยนะดู เขาไม่มาแบบไม่มาตามต่อตูดท้ายไม่เนี่ยเห็นไหม
ถ้าของไทยนะที่เราเห็นนะ
โอ้ยไม่เหลือหรอก
รถยนต์เข้าไปจอดในช่องมอเตอร์ไซค์อ่ะ
นี่ไงเห็นไหมรถยนต์เลยแล้วเห็นไหม
เนี่ยเลยมาละคันหนึ่ง
เลยแล้วนะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะในเรื่องของกฎการจราจรโหบอกคุณณชาอวยจังเลยรับไม่ได้ก็ออกไปขอโทษนะคะคือการจราจรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณจอดรถรอไฟแดงบาบาอะไรก็ตามแต่คุณควรจอดให้มันเป็นเส้นนะคะไม่ใช่แบบจอดเลยจอดเกยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบ น้องวุ่นวายนะถ้าเราทำถูกต้องทำถูก ระเบียบวินัยเนี่ยมันก็ไม่มีใครมาว่าเราได้นะคะ นะโอ้ยก็ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ไงคะมันถึงไม่ไปไหนสักทีก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะไม่ต้องมาไล่นะคะ แค่พามาดูเฉยๆนะพูดกันตามความจริงพูดกันตามความเป็นแฟกต์นะคะใครที่แบบคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็ถือว่าคุณไม่เคารพต่อกฎจราจรเลยนะคะแล้วก็ไม่รับฟังด้วยจะมาพูดด้วยแบบเหตุผลว่า แบบ นิดๆหน่อยๆทำไมต้องติรับไม่ได้เหรออะไรยังไงแบบนี้อย่ามาคุยค่ะไม่คุยกับคนที่ไม่มีวิจารณญาณนะคะนะอันนี้คือเราก็แค่แบบอยากให้เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนาด สี่แยกเล็กๆอะคุณดูดิ เห็นไหมดูดิ เนี่ย แยกเล็กๆเนี่ยเห็นไหมมอไซค์ยังจอดไม่เลยเส้นเลยเห็นปะเนี่ย ดู แล้วมันทำให้บ้านเมืองอะดูแบบน่าอยู่เห็นไหม มันก็ดูแบบปลอดภัยเห็นปะพอเขาจอดตามเส้นจอดไม่เลยเส้นเห็นไหมเดินข้ามเนี่ยรถเขาก็จอดกันนะเห็นไหมเขาก็แบบเนี่ย ไม่มีฝ่าไฟแดงเห็นไหมดูดิมอเตอร์ไซค์ยังจอดไม่เลยเส้นเลยตรงนู้นอะ ไม่มีเลยเส้นเลยนะคะคือแทบไม่มีดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะจะมาพูดเหมาบทว่าไม่เคยเห็นไม่มีเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เนาะทุกอย่างมันไม่ได้ 100% แต่ส่วนใหญ่ภาพรวมคือดูดีค่ะอากาศตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ26นะคะก็กำลังดีเพราะว่าฝนตกด้วยแหละเอาจริงจริงๆไต้หวันเนี่ยก็ อากาศพอกับบ้านเรานะ
ไต้หวันน่ะใช้ภาษาจีนใช่ไหม แต่เป็นรถญี่ปุ่นเยอะมากเลย
เออ อ๋อเหรอ <laughs> จริง
รถจีนเหมือนจะไม่ใช้กันเลยนะ
รถจีนไม่ใช้กันนะไต้หวันใช้รถญี่ปุ่นกันนะนี่ก็เล็กซัสนี่ก็มาสด้านะคะนี่นะคะก็การทิ้งขยะของเขาก็จัดเป็นระเบียบนะไม่เละเทะก็มัดเป็นถุงดูแบบเห็นไหม
เหมือนญี่ปุ่นนะ
มีความเหมือนญี่ปุ่นใช่ถุงใสๆมัดรวมกันแล้วเดี๋ยวมีรถขยะมาเก็บไปมีร้านโยชิโนยะด้วยนะคะก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะมีตู้กาชาปองอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยนี่มีที่เก็บร่มให้ด้วยนะคะเฮ้ยมีความญี่ปุ่นอยู่นี่นะคะก็สังเกตนะมอไซค์ที่ไต้หวันนะเขาก็แบบเป็นคันเล็กๆนะคะแล้วก็คือใดๆก็คือเขาก็วางหมวกกันอย่างนี้เลยนะคะหมวกกันน็อกก็วางอย่างนี้เลยเหรอเอาจริงดิถ้าเป็นนัชชานะก็คือต้องไว้ใต้เบาะเอางี้ประเทศไทยอะถ้าเกิดเรากลัวมันหายใช่ไหมเขาจะวางไว้ใต้เบาะนี่ดูดิ
ถุงใสอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่หายเหรอเอาจริงที่จอดรถของไทม์นะเหมือนญี่ปุ่นเลยค่าจอดก็ครึ่งชั่วโมง70ประมาณเนาะนี่นะของมอไซค์ก็มีนะคะก็คือแต่บัตรปุ๊บเข้าแล้วก็จอดแล้วก็
แล้วก็แต่บัตรออกแล้วก็หักเงินง่ายๆเลย
ต่อออกมาอ๋อ ก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะปกติเนี่ยหลายคนก็คงคิดว่าโหแบบท่องเที่ยวต้องแบบพาไปดูไฮไลท์พาไปดูกินตะลุยกุ้งตะลุยกินอะไรใช่ไหมคะของเราคือพาเดินพาดู
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตดูถนนหนทางรถลาว่าเป็นยังไงนะคะ
มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าคันนี้น่ารักมากหน้าเหมือนมินเนี่ยนเลย
เอ้ยจริงด้วย
ดูดิ
บ๊อบปะเนี่ย <laughs> บ๊อบบ๊อบสวัสดีบ๊อบ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีบ๊อบ
นี่เขาจัดการจอดแบบเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นระเบียบมาก
ถ้าพูดถึงแบบถนนปราบเซียนจริงๆนะชานึกถึงเวียดนามอ่ะอันนั้นอะไม่ต้องสนลูกใครอย่างนั้นจอดตรงไหนก็จอด
เขาจะให้จอดบนฟุตบาทเลยและแต่จะมีเจ้าหน้าที่มาจัดรถให้
ใช่เขาให้จอดบนฟุตบาท ใช่ใช่ใช่มีเจ้าหน้าที่แบบมาคอยจัดให้
แต่เวียดนามก็ยังดีกว่าไทยตรงที่เวียดนามสวมหมวกทุกคน
ก็ใช่ใส่หมวกแทบทุกคนทุกคนเลยก็ได้
แต่ของไทยมันไม่เรียกแทบทุกคนสิมันเรียกครึ่งๆเลยก็ได้อะไทยอะ
โอ้ของไทยนี่เอาจริงๆนชาพูดเลยนะสำหรับต่างประเทศเนี่ยเขาใส่เพื่อความปลอดภัยแต่ของประเทศไทยคือใส่เพราะกลัวตำรวจปรับ <laughs> ใช่ไหม ใส่เพราะกันตำรวจปรับอันนี้พูดเลยมันเป็นแฟกต์มันคือเรื่องจริงโอ้โอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบตึกเป็นแฟลตปะเนี่ยเหมือนแฟลตเลยอะ
มันก็สไตล์ฮ่องกงนะผสมฮ่องกงอยู่เหมือนกันนะ
เนาะ ใช่ไหม เป็นแฟลตแบบแฟลต
ผสมฮ่องกง
แฟลตห้องเล็กๆเป็นซอยๆเป็นห้องเป็น
ไม่เห็นแอร์เยอะๆเงี้ยนึกถึงฮ่องกง
ใช่เหมือนฮ่องกงมากที่แบบเป็นแฟลตอะ
ก็ตอนนี้ก็คือรวมได้แล้วเป็นญี่ปุ่นผสมฮ่องกง
ที่เห็นเนี่ยเหมือนตามในหนังอะไม่เกินจริงค่ะ มุมนี้เลยนี่นะก็พามาดู พามาแบบ survey
พูดได้ไหมว่า
ว่า
สมัยก่อนไต้หวันน่าจะที่เคยอ่านมาเหมือนกับ ถูกยึดมั้งถูกญี่ปุ่นยึดมั้ง
อ๋อ
เพราะมันอยู่ติดญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจริงๆมันอยู่ติดญี่ปุ่นมากเลยนะคืออาจจะเพราะได้วัฒนธรรมมาจากญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าหลายอย่างเลยมีความเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าสมัยก่อนญี่ปุ่นมายึดไงมันมีความญี่ปุ่นสูง
ใช่ ใช่จริงเพราะว่าเราเห็นอะถนนหนทางอะไรอะ mood and tone อะมันคือแบบญี่ปุ่นเลยอะดูดิเป็นทุกแยกเลยนี่เราเดินมาเนี่ยอันนี้คือไม่ได้มาพูดว่าหุยเห็นแยกเดียวคุณตัดสินเลยเหรอนะชาคุณจะมาตัดสินได้ไงคุณจะมาอวยไม่ใช่ค่ะเนี่ยแยกนู้นเขาก็จอดหลังเส้นน่ะแต่ยอมรับนะว่าไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่แบบของกินน่ะเยอะมากๆเลยนะคือของกินคือหาง่ายมากอ๋อ Natcha ก็ลองชิมดูคืออะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนซาลาเปาเลยอ่ะ ขอชิมก่อนละกันนะคะดูนะอันนี้ราคาตามนี้เลยนะ30 บาทนะคะ6ชิ้นนะประมาณ30 บาท อร่อย มันจะเหมือนแบบเหมือนเกี๊ยวอ่ะ เกี๊ยวกรอบๆมิลค์ทีแล้วกันเนาะ เป็นซาลาเปาแล้วน่ากินมากซาลาเปามันดูไม่เหมือนซาลาเปาทั่วไปนะคะ Thank you เชียร์ โอ้ยดีลูกนี้นะนี่นะซาลาเปานะลูก20 บาทบักเปาเมื่อกี้นะที่ซื้อมานะ แป้งนุ่มมากเลยนะนี่นะตรงนี้นะมีไส้นะ อร่อย20 บาทถูกมากเลยเนาะ แล้วดูดิแป้งก็นุ่มด้วย ป้าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินต่อนะเอาจริงๆนะเดินชิมก็อิ่มแล้วอะ นี่นะคะก็คือเป็นจุดรอรถเมล์นะคะสังเกตว่าไม่มีหลังคาเลยนะคะก็คือถ้าฝนตกก็คือก็รอมันอย่างนี้ไปเลยอะค่ะก็แปลกดีนะ คือจริงๆคนมีหลังคาไหมเอาจริงๆน่าจะต้องมีแต่ว่า Natcha เดินมาก็หลายป้ายแล้วนะป้ายตรงนู้น เดี๋ยวป้ายตรงนู้นก็ไม่มีหลังคานะ
เนี่ยรถเมล์เขาอะเลขมันมองชัดกว่าบ้านเรามากเลยนะดูไกลๆก็มองเห็น
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเลขแบบชั
EV bus ด้วยบ้านเราก็มีแล้วนะ EV bus ตอนนี้
ดมาก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อ๋อเป็นเลขแบบเป็นสายมันเขาก็บอกหมดนะว่าสายอะไรต่อมีอะไรนะคะ
สายไง อันเนี้ยแกเดินดูดิ
นี่แล้วเขาก็บอกนะว่าสายนี้ไปสายนี้
เวลารถมาน่ะมองไกลๆอ่ะมันมองชัด
ดูดิมองไกลๆใช่มองไกลมองชัดเลย เห็นปะ เป็นแบบใช้บัตรแตะเนาะ
ใช่ปะ
ใช่ขึ้นลง ก็คือสวนกันไปเลย
ก็คือขึ้นประตูหน้าก็ได้ขึ้นประตูหลังก็ได้ไม่เหมือนสิงคโปร์
ก็คือใช่ขึ้นประตูหน้าหลังขึ้นไปเลยค่ะอยากจะขึ้นอะไรก็ขึ้นแต่ว่าเขาก็จะยืนรอให้คนลงก่อน
แต่บัตร
แล้วก็แตะบัตรเบอร์สิงคโปร์
คือไม่มีบัตรขึ้นไม่ได้แน่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่
ต้องมีบัตรทุกคนเขามีบัตรกันหมดเนี่ย คือรถเมล์ค่ะเขาก็แตะบัตรกัน เหมือนจะใช้เงินสดได้ไหมอะ มีนี่ไงที่ใส่เงินสดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้บัตรกันแหละแต่ถ้าใช้เงินสดก็ต้องไปหยอดข้างหน้าเอาเนาะสังเกตนะคะว่าตรงนี้เนาะมันเป็นโซนแบบ เลนรถบัสเอาไว้จอดเนาะก็ไม่มีรถยนต์มาจอดนะเหมือนจะห้ามให้รถยนต์จอดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่แค่ห้ามจอดห้ามขับเข้ามาด้วย
ห้ามขับเข้ามาเลย
ไม่มีใครขับเข้ามาเลย
เหมือนจะอย่างนั้นนะนี่ก็ยืนดักมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยยืนอยู่เนี่ยก็ลังดูอยู่ว่ามีรถจีนสักคันหนึ่งไหมคะสรุปก็คือ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยลงท้าย
เห็นแต่รถญี่ปุ่นนะมาไล่ๆมาเลยดีกว่า นั่นนี่ก็ BM 1นะคะเนี่ย Honda เงี้ย มิซูเมื่อกี้ผ่านไป โตโยต้าเงี้ย เบนซ์เงี้ยเห็นไหม มีคันไหนอีกอะ เล็กซัสเนี้ย รถญี่ปุ่นทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่แบบ
นิสสัน
ดักเนี่ยยังไม่มีรถจีนนะไม่เห็นเลยนะคะ
แท็กซี่เป็นโตโยต้าแท็กซี่
ดูสิเห็นไหม
เป็น
มีเทสลาโผล่มาคันหนึ่งด้วยนะ <laughs> เห็นไหม
มาด้า
นี่ตั้งแต่ยืนดักมานะคะไม่เห็นรถจีนเลยสักคันนะคะจะพูดว่าไม่มีเลยมันไม่ได้แต่คือส่วนใหญ่แล้วกันเราให้แบบให้มองภาพรวมว่าส่วนใหญ่เขาก็ ใช้รถญี่ปุ่นกันก็ยังยืนยันอยู่อันนี้คือยืนดูให้แน่ใจนะไม่กล้าพูดแต่แรกไงเดี๋ยวจะหาแบบโอ้โหชาเธอดูแป๊บเดียวเธอรู้ปั๊บเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องดู ต้องยืนดูให้แน่ใจนะคะมีลิฟต์ลงใต้ดินด้วยนะคะเนี่ยเราเดินลงไปนะก็จะเป็นเมืองใต้ดินแบบอลังการเวอร์เนี่ยแหละก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ซื้อซาลาเปากลับไปกินที่ห้อง2ลูกเมื่อสักครู่นี้นัชชากินข้าวหน้าเนื้อไปนะโยชิโนยะนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่า ก็เหมือนโยชิโนยะทั่วไปอะค่ะก็เลยคิดว่าจะพยายามเก็บ memory ไว้เพราะว่า เมมเหลือไม่เท่าไหร่แล้วจะพยายามถ่ายที่มันเป็นแบบไฮไลท์ไฮไลท์ละกันนะอ๋อนี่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 เห็นไหมคะเห็นไหมเขาจอดให้คนข้าม
เหมือนญี่ปุ่นเป๊ะเลย
ดูซะก่อนนี่ค่ะตัวอย่างชัดเจนเลย ดูเห็นไหมจอดกันเป็นระเบียบเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วเขาก็ไปเห็นปะ นี่แหละค่ะความจริงที่ต้องตีแผ่ให้เห็นให้ได้รู้นี่นี่นี่ดูนี่ขนาดไม่มีมอไซค์นะรถยังไม่มีรถคันไหนเกยออกมาเลยเห็นปะคือนัชชาก็ไปมาก็หลายประเทศแล้วนะจะพูดเหมือนตัวเองเป็นกูรูแบบโอ้โหปรมาจารย์ก็ไม่ใช่คือจากประสบการณ์เนาะเราก็ไปมาหลายที่นะคะเราก็ได้เห็นว่าจริงๆอะ ในเรื่องของกฎ จราจรการใช้รถบนถนนเนี่ยถือว่าคนต่างชาติเขาค่อนข้างที่จะ เคารพกฎจราจรได้ดีมากๆเลยนะมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่พีคๆเลยก็คือเขามีกรอบข้างหน้าด้วยนะที่จอดมอไซค์ไม่ได้มีแค่ข้างหลังนะอันนี้คือจอดปกติ
ไม่เขาไม่ได้วิ่งมาจากตรงนี้นะมาจอดนี่นะเขามาจากทางนี้
เขา ใช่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 นี่คือเขาวิ่งมาจากตรงนี้นะ
เขา มาจากทางนี้แล้วเขาก็วนมาตรงนี้
เนี่ยวิ่งมาตึ๊ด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 แล้วก็มาแอบจอดตรงนี้เพื่อที่จะไปทางนู้นนะคะ เหมือนเขาคงรู้ทันนะเนาะ ก็เลยตีเส้นไว้อย่างนี้เลยเอาจริงไหมมันไม่ควรเป็นเรื่องแปลกอ่ะมันไม่ควรเป็นเรื่องที่ต้องว้าวอ่ะมันควรเป็นเรื่องปกติที่ควรที่จะได้เห็นกันอ่ะแต่กลับกลายเป็นว่าคนอย่างนัชชาเนี่ย เห็นแล้วว้าวอ่ะมันสื่อถึงอะไรอ่ะถูกปะนะคะก็จะเป็นร้าน sex toy นะ เปิดตลอด24 ชั่วโมงนะคะ
ถ่ายได้เลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ต้องบอกก่อนว่าร้าน sex toy เนี่ยเป็นร้านที่ถูกกฎหมายนะที่ไต้หวันนะถือว่าถูกกฎหมายนะ sex shop คือในส่วนตัวนะนัชชามองว่าเรื่อง sex toy เนี่ยนะ หรือเรียกว่าอะไรอะแบบสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น DVD หรืออะไรก็ตามแต่นะที่มันแบบคลายเครียดนะถ้าพูดกันก็รู้ๆกันนะเนาะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศเขานะคะ ที่มีเพราะว่าณชามองว่าเพื่อ ลดการเกิดอาชญากรรมณชามองว่าทำไมประเทศไทยเขาถึงแบบไม่ทำให้มันถูกต้องอะณชาว่าถ้าทำให้มันถูกต้องหรืออะไรอะแล้วแบบ มีการจัดเก็บภาษีอย่างถูกต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้มาแบบแอบกันหรืออะไรแบบเนี้ยมันน่าจะทำให้ลดการเกิดอาชญากรรมได้มากกว่า หรือเปล่าถูกไหมอันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะมันมีข่าวอันนี้ที่ณชาเคยเห็นอะ ว่าเหมือนแบบไปจับคนที่เขาซื้อตุ๊กตายางมาคือไปจับเขาทำไมวะพอคุณไปจับเขาไปยึดของเขาแล้วเขาจะไประบายที่ไหนอะมันก็เลยก่ออาชญากรรมกันไงคะถูกไหมคืองงมากเลยว่าทำไมถึงผิดกฎหมายในความเห็นนะเราค่อนข้างสนับสนุนนะเรื่องตรงเนี้ยคือ sex shop มันควรที่จะต้องทำให้ถูกต้องอะ มันจะทำให้ลดการเกิดอาชญากรรมได้มากกว่ามากๆเลยแหละมานั่งหลับหูหลับตามานั่งบอกว่าโอ้โหประเทศนี้วัฒนธรรมอันดีงามรักนวลสงวนตัวมันไม่ใช่ คุณอย่ามาพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกจริงๆถ้ามันมีนะมันคงจะทำให้แบบ ปลอดภัยมากขึ้นน่ะในความเห็นส่วนตัว นี่นะคะก็โฆษณากันจะๆเลยนะใช้ให้ดูเลยปะเนี่ยสุดยอด ไปเดี๋ยวแอบเดินเข้าไปดูดีกว่า ว้าว เฮ้ย ไม่มีคนอยู่ค่ะคือโอ้โหนี่นะคะก็เป็นแบบรวมแบบ ของเล่นแบบนะ อันนี้คือเขาเป็นตู้กดแบบอัตโนมัติเลยนะคะนี่นะเราก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะว่าอยากจะซื้ออะไรยังไง อ๋อต้องกดเบอร์ด้วยนะคะมีสินค้าให้เลือกนะแล้วก็กดตามหมายเลขที่เราต้องการเยอะมากเลยอะ อะไรเนี่ยคัพเค้กที่สั่นโอ้โห มากมายก่ายกองนี่มี Japan ด้วยนะ Japan เรียว <laughs> เห็นไหมมีแบบเป็นดารา AV เลยนะโอ้ยสุดยอดเฮ้ยร้านไม่มีคนเฝ้านะคะ โอ้ยอันเนี้ยค่อนข้างเจ๋งเจ๋งตรงที่ว่าเลยรู้ป่ะคือว่าปกตินะอันนี้ณชาเนี่ยไปที่ร้าน sex toy ที่ประเทศญี่ปุ่นก็อยากจะบอกว่าเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายเนาะแต่ว่าที่เนี่ยคือมันไม่มีกล้องไม่มีป้ายบอกว่าห้ามถ่ายแล้วเข้าไปก็ไม่มีใครอยู่เลยณชาคิดว่าเขาน่าจะให้ความเป็น privacy หรือส่วนตัวให้ความส่วนตัวกับคนที่จะเข้าไปซื้อเพราะปกติอะคือบางคนใช่ปะเขาอายอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วต้องไปเจอคนขายหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ณชาว่าน่าจะเป็น point ที่เขาทำไว้ก็เพื่อน่าจะแบบให้ความเป็นส่วนตัวแบบให้เราเลือกได้เต็มที่เลยเพราะว่าณชาแอบเดินเข้าไป มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นแล้วคือเวลาณชาเดินเข้าไปใช่ปะเขาจะหลบอะหลบเหมือนกับหลบของที่เขาเลือกอะนึกออกไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเขาเขินๆอายกันอะแต่ที่นี่เขาก็แบบ ส่วนตัวก็ดีนะคะอยากซื้ออะไรก็กดเลขหยอดเงินจบโอเคตอนนี้นะคะ 4 ทุ่มนะคะเดี๋ยวรีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้จะต้องรีบลุยแต่เช้านะคะ แค่คิดก็ง่วงแล้วเนี่ยบาย น่ารักจังเลยว้าว
Presented by Natcha NCS.